69 เนี่ยถ้าว่าไปแล้วผมว่าท้าทายกว่าปี 68 นะครับเราเห็นว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะชะลอตัวลง มากกว่าปี 68 อีกนะครับเศรษฐกิจไทยก็น่าจะเหนื่อยกว่านะครับด้วยปัญหาเชิงโครงสร้างที่เต็มไปหมดนะครับ หลายสำนักก็ ประมาณการว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะอยู่ที่แค่ 1.6% เท่านั้นเองซึ่งอันนี้ถือว่าเหนื่อยมากนะครับ แต่เรายังอยู่ในอาเซียนที่ยังไปต่อได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยจะต้องปรับตัว ผมว่า keyword ของปี 69 ก็คือเราต้องปรับตัวนะครับสิ่งที่เราทำมาในอดีตเนี่ยเรื่องของความเข้มข้น ในเรื่องของ กระแสเงินสด นะครับผมเชื่อว่าปีนี้เราตั้งเป้าว่ากระแสเงินสดเนี่ยมากกว่า 55,000 เอางี้ก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะเราเข้มแข็งขึ้นแล้วนี่ถึงแม้สถานการณ์มันจะหนักขึ้นเนี่ยเราต้องทำให้ได้มากกว่ากระแสเงินสดเนี่ยดีขึ้นมากกว่า 55,000 นะครับอันนี้คือเป้าแรกนะครับเรื่องวินัยทางการเงิน เราก็ตั้งใจจะใช้ เงินลงทุนเนี่ย สักประมาณ 30,000 ล้านนะเนี่ยพี่เปิ้ลเขาแบบจำแม่นเลยเขาบอกว่าเอาแค่ 30,000 ล้านก่อนนะอันนี้คือวินัยทางการเงินนะครับ เราก็ยังใช้เงินนะใช้เงินในการเติบโตต่อนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเข้มข้นในเรื่องวินัยทางการเงินอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องสร้างความเข้มแข็ง เข้มแข็งอย่างไรเข้มแข็งเรื่องลด cost เพราะว่าอะไรเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันต่อสู้กันรุนแรงมากเราต้องลด cost ก่อนนะครับ มันจะมีการปรับตัวในเรื่องของการลด cost การใช้ AI Robotics เข้ามาเพิ่มศักยภาพของเรานะครับ เราจะมีเรื่องของการเติบโตในอาเซียนอาเซียนโตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ในอาเซียนอยู่แล้วเราก็ต้องพยายามดันตัวนี้ให้มันโตให้ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้อง เสริมแกร่ง เสริมแกร่งคืออะไร เสริมแกร่งเนี่ยก็คือการทำให้ธุรกิจเนี่ยมันฟิตในระยะยาว อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ เรื่องโปรเจกต์อีเทนที่เราทำที่เวียดนามเนี่ยถ้าเราทำเสร็จมันจะพลิกโฉม จุดอ่อนเราในเวียดนามคือจากที่มันมีกล้ามเนื้อมันจะกลายเป็นกล้ามเนื้อที่ความหมายที่ผมพยายามจะบอกนะครับเราพยายามจะทำ regional optimization เพราะว่าการแข่งขันในปัจจุบันเนี่ยต้องมองเป็น region ทั้งอาเซียนอย่าไปมองแต่ละประเทศมันเล็กเกินไปนะครับประเทศไทยเนี่ย ประเทศเดียวเล็กเกินไปแต่ถ้ามองอาเซียนทั้ง region ใหญ่พอนะครับต้องมองเป็นลักษณะนั้นนะครับเราจะเห็นว่าเราจะเริ่มเสริมแกร่งในเรื่องของการทำ regional optimization มากขึ้นเรื่อยๆขยายตัวในเวียดนามขยายตัวในอินโดนีเซียนะครับ เมืองไทยเราไม่ได้ทิ้ง เรายังไงก็ต้องสู้นะครับแต่จะเป็นเรื่องของ AI automation แล้วก็ innovation ต่างๆนะครับ ธุรกิจที่ผมคิดว่า โตวันโตคืนนะครับที่เราเห็นมาโดยตลอดก็อย่างเช่น packaging ยังไงก็โตเพราะว่ามันเกิดการย้ายฐานการผลิตมาสู่อาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Demand ของ packaging มันจะตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็น packaging เนี่ยบ่นไปบ่นมาโต 6% 7% นะครับ อันนี้มันโตนะครับ เรื่องของ ผมยังเชื่อว่าซีเมนต์ ตัวซีเมนต์เองเนี่ยเนื่องจากว่านโยบาย budget ของรัฐบาลเนี่ยผ่านแล้วนะครับมันก็น่าจะมีความต่อเนื่อง ผมเชื่อว่าอันนี้พอไปได้อีกอย่างเนี่ย เรามีการลงทุนจากต่างประเทศที่ขอการลงทุนของ BOI เข้ามาเนี่ย 1.4 1.5 ล้านล้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Data Center เป็นอะไรมันต้องการการก่อสร้างทางนั้น ตรงนี้ผมว่าไปได้นะครับแต่ว่าภาค อสังหา อันนี้อาจจะยังเหนื่อยอยู่เพราะเรื่องการปล่อยสินเชื่ออะไรต่ออะไรอาจจะติดขัดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีดีมีไม่ดีถ้าเราปรับตัวได้เราจะ capture growth ได้นะครับ ในส่วนของ building material ต้องปรับตัวเหมือนกัน คือยังทำแบบเดิมไม่ได้เราจะต้องทำที่มัน smart value product ให้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางกลุ่มของพี่บ๊วยเนี่ยปรับตัวอย่างมากนะครับต้องเร่งตัว SVP Smart Value Product ให้มากขึ้นนะครับคราวนี้ Chemical ถามว่ายังกังวลไหมนะครับผมเชื่อว่า Chemical Stable ที่ตะกี้ พี่แสงล้อเล่นบอกว่าปีแพะ กับปีม้า
ปีม้ากับแม่เสริมดวงกันค่ะ
จะเสริมดวงกันเนี่ย ความหมายจริงๆก็คือว่าเราเห็นแล้วว่า Chemical ไม่น่าแย่กว่านี้ เพราะเวลามันแย่เนี่ยทุกคนจะปิด พอปิดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะ bounce back อันนี้มัน prove มาประมาณปีกว่าแล้วนะครับ